สวัสดีค่ะ สุขภาพปากและฟันที่ดีถือเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคนนะคะ และไหมขัดฟันก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ทำความสะอาดฟันที่หลายคนนิยมใช้กันค่ะ วันนี้นะคะ รายการเพื่อนคู่คิดมีผลงานนวัตกรรมฝีมือคนไทยที่นำเส้นใยไหมจากธรรมชาติมาทำเป็นไหมขัดฟันรายแรกของโลก มีรางวัลการันตีในระดับนานาชาติอีกด้วยค่ะ
จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจนึงมาจากว่าการที่ได้เป็นครูที่ปรึกษาโครงงานของนักเรียน พบว่าเกษตรกรมีปัญหาเรื่องของการสาวเส้นใยไหม ก็เลยให้นักเรียนได้คิดค้นประดิษฐ์เครื่องสาวไหมไฟฟ้าขึ้นทำให้ไหมที่ได้นั้นมีความเหนียวมากเป็นพิเศษ จึงเกิดไอเดียที่จะนำเส้นใยไหมนี้ไปทำเป็นไหมขัดฟันจากธรรมชาติครับ
ในปีที่ผ่านมาตลาดรวมของกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากมีมูลค่าสูงถึง 3,000 ล้านบาท ซึ่งไหมขัดฟันส่วนใหญ่นั้นผลิตจากเชือกไนลอนและต้องนำเข้าจากต่างประเทศ คุณชัยพรจึงคิดนำเส้นใยไหมจากธรรมชาติมาผลิตเป็นไหมขัดฟัน จนได้รับรางวัล Special Awards และ Gold Medal จากงานประกวดผลงานนวัตกรรมนานาชาติในปี 2556 จากประเทศไต้หวันค่ะหวานไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะคะว่าเส้นใยไหมธรรมชาติอย่างไหมของไทยสามารถนำมาทำไหมขัดฟันได้ด้วย
ได้สิครับ มีคุณภาพดีด้วย
แล้วความพิเศษของไหมขัดฟันนี้มีความพิเศษอยู่ยังไงบ้างคะ
เราได้คิดค้นกระบวนการในการทำไหมขัดฟันจากเส้นใยธรรมชาติ เรานำไหมสดจากกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียง และมาสาวด้วยเครื่องสาวไหม มาฟอกมาปั่นแล้วก็นำเข้าเครื่องรีดที่ได้คุณสมบัติพิเศษก็คือความเหนียวและก็ความนุ่มกำจัดคราบจุลินทรีย์ออกมาได้ดีกว่า ย่อยสลายได้เองหลังจากเลิกใช้แล้ว
แล้วคุณชัยพรมีแนวทางยังไงที่ทำให้ผู้บริโภครู้จักสินค้าของเราคะ
เราได้นำไหมขัดฟันที่ผลิตได้นี้ไปใช้จริงกับกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นอาสาสมัครในโรงพยาบาลของรัฐจังหวัดอุดรธานีและคณะทันตแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่น หลังจากที่เราได้รับรางวัลเราก็ได้รับความสนใจจากกลุ่มประเทศไต้หวัน จีน อังกฤษ ให้เราผลิตเป็นไหมขัดฟันเพื่อจำหน่ายในประเทศต่างๆ ให้ จากการที่เราเป็นคนช่างสังเกต ใช้กระบวนการวิจัยมาทำการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เราก็จะสามารถสร้างเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพ เป็นธุรกิจที่ยั่งยืนได้
และนี่คือตัวอย่างของธุรกิจที่อาศัยงานวิจัยและพัฒนาเพื่อเพิ่มมูลค่าวัตถุดิบในท้องถิ่นให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างเป็นรูปธรรม พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไปค่ะ สนใจข้อมูลดีๆแบบนี้คลิกมาได้เลยนะคะ ที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด และ www.facebook.com/เพื่อนคู่คิดค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณชัยพรมากๆนะคะ เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ